สวัสดีครับผมอยู่กับผมเพชร เสลดเป็ดนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่โรงเรียนกาสรกาสวิทย์นะครับผมหรือว่าควายคะนองนะครับผมโรงเรียนฝึกควายนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่นี่กันนะครับผม โรงเรียน กาสรกาสวิทย์นะครับผม นี่ บรรยากาศนะ มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะครับ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับผม ข้าวกำลังออกรวงเลยนะครับผม นี่ ลมพัดสบายนะครับผม อืม ตรงนี้ก็ทำเหมือนเป็นคันนานะ สองข้างทางก็จะเป็นเหมือนคลองนะครับผมเป็นคลองไส้ไก่นะทุกคน ที่นี่เป็นโรงเรียน ฝึกควายนะครับผม แล้วก็เป็น ร้าน ควายคะนองคาเฟ่นะครับผมเป็นร้านอาหารนะครับผม ข้าวออกรวงแล้วนะทุกคน นี่ นี่นะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าดีกว่า อ่ะ โรงเรียน ฝึกควายนะครับผมนี่ก็จะมีฝูงควายอยู่ข้างใน เราจะต้องขับเข้ามาข้างในนะครับผมข้างหน้าก็จะเป็น แหล่งถ่ายรูปนะครับผม นี่ เป็นบ้านพักนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเช่าอยู่หรือเปล่าไอ้นี่ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมพาขับรถไปเที่ยวเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งบรรยากาศที่นี้ดีมากนะครับผมเห็นไหมเป็นแม่น้ำนะครับผม นี่ บรรยากาศดีนะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านนะผมผมไม่แน่ใจว่ามีคนเช่าอยู่หรือเปล่านะครับผมผมไม่แน่ใจนะ โอเคไปชมบรรยากาศที่อื่นต่อครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกควายนะครับผม นี่เป็นคอกควาย ซึ่งที่นี่ก็ใหญ่นะครับผม ใหญ่มากๆตรงนี้ก็จะเป็นลานเกวียนเก่านะครับผม นี่ไว้จัดแสดงนะครับผมโอเคครับผมซึ่งควายคะนองคาเฟ่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ผมก็ลองขับรถอ้อมมาแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ก็สุดแล้วนะครับผมนี่มาข้างหลังแล้วนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝายเป็นแม่น้ำนะครับผมผมไม่แน่ใจนะว่าที่นี่เรียกว่าแม่น้ำอะไรหรือฝายอะไรนะครับผมลำชีหรือเปล่า นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็อยู่ในช่วงที่เขา ไม่ได้จัดอบรมจัดฝึกอะไรนะครับผม เนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพชรเสลดเป็ดด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสวัสดีครับ